อืม โห มันเยอะมากเลยนะ มันเยอะมากๆเลย โอ้ อ่าอ่าอ่า ว่าวันนี้น้องหมี น้องหนึ่งและครอบครัว ได้มาแจกทาน กับร้านข้าวแกงคุณวันนะ ก็ผลบุญนี้ให้เกิดกับครอบครัวของหมีแล้วก็คุณย่า แล้วก็คุณย่าให้ปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ทั้งหมีทั้งหนึ่งแล้วก็ครอบครัวด้วย ร่วมแจกทางไปสองร้อยบาท
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะวันนี้คนเยอะจริงๆเยอะมากๆเลย ต่างคนต่างก็จะเง้อว่าจะได้หรือเปล่า คนมันเยอะวันนี้เยอะมากเลยตกใจเลย
เมื่อวานไม่ได้ข้าวกินมันรอกันหนูอยู่
ขอบคุณหมีแล้วก็หนึ่งแล้วก็ครอบครัวนะ ก็ผลบุญนี้ก็ ให้กับคุณพ่อสมพงษ์หลังดารา
เดี๋ยว
ก็ขอความให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด
ขายน้ำอ่ะ
อ่ะ
บางยังงงว่ามันบางเรื่องไม่ทันแล้วเพราะบางมาสาย
ตาบอด คนพิการเยอะมาก คนแก่ก็เยอะมาก
ว่าไปเลยก็